เพิ่นนั่นเฮ็ดแนวกินแลงมื้อนี้มาไถไร่ให้พ่อใหญ่น้อยพูนไถก็บ่บ่แล้วดอกฝนก็บ่ตกจักเที่ยเด้เพิ่นแม่บ้านเพิ่นกำลังอั่นกำลังแกงบักพร้าวแต่ว่าแซ่บเด้เออแกงยอดบักพร้าววันนี้แซ่บเด้อันของอันฝีมือบ้านเฮาน่ะนะฝีมือบ้านนอกวันนี้สิไปเบิ่งอันเพิ่นไถไร่พูนผู้ไถไร่ไถไร่ให้พ่อใหญ่น้อยไถยากยากฝนบ่ฝนบ่ตกแต่ว่าอากาศมันครึมๆอยู่เด้คือฝนสิตกนี่ล่ะเนี่ยมื้ออื่นนี่คาดว่าคือสิแล้วเดี๋ยวเบิ่งสิไปสิไปเบิ่งใกล้ๆอันผู้เพิ่นไถไร่แต่ว่าไงฝุ่นไฟกับฝุ่นไฟถึงไงฝนก็บ่ตกจักเที่ยโอ้ยางนะยางน้ำรถไถฝุ่นเยอะเลยค่ำแล้วล่ะพื้นที่ทั้งหมดนี่มันยี่สิบยี่สิบกว่าไร่ไถรับจ้างเพิ่นดอก ไปรับจ้างพ่อใหญ่น้อย ปูนอ้อยพันธุ์เพิ่นคือสิบ่พอดอก เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งอ้อยพันธุ์ ไฟ มาใหญ่เข้าหนูเนี่ยเนี่ยเนี่ย หนูกินอัน อ้อยพันธุ์ เพิ่นจงไว้แต่ปลูกนี่แหละปลูกปลูกแปลงที่ไทยนี่แหละ เนี่ย บัดนี้เพิ่นมาใหญ่เข้าหนูบัดนี้เพิ่นสิอัน มายิงหนูมือแลง เดี๋ยวเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งไปเบิ่ง บัดนี้รถก็ยังไถให้อยู่เด้น่ะ พุ่น ไง ไงคักไงแน่ <laughs> แต่มันสิมีอันรถมันสิมีหม่อง เปิดพัดลม เปิดพัดลมมาบ่ให้ไงเข้าคนนั้น เข้าดังคนแต่ว่าอยู่หม่องเทิงหัวคนขับมันสิมีพัดลม ตัวใหญ่เปิดอยู่หั่น อันนี้จอห์นเดียเก้าสิบแรง เออ กำกำลังมืดบ่อันเพิ่นเพิ่นใหญ่เข้าหนูเด้น่ะนั่นนั่นนั่น เพิ่นใหญ่เข้าหนู ประมาณจาก ค่ำๆจากน้อยมันก็ออกเด้ หนูอ่ะแม่นบ่ นี่แหละวิถีชีวิตของคนบ้านนอก นั่น พูนพูน <laughs> เพิ่นมาใหญ่เข้าหนูแต่ว่าค่ำแล้วนี้เดี๋ยวเนี่ย ค่ำแล้ว โอ้หกโมงหกโมงกว่าแล้ว <laughs> มึงเพิ่นนั่นจง อ้อยพันธุ์ไว้แต่ปลูก
ไว้แต่เลี้ยงหนู
อืมไว้แต่เลี้ยงหนูให้เพิ่นมายิงหนูซะเด้ พูนเถียงพ่อใหญ่น้อยพูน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 เถียงพ่อใหญ่น้อย มาไถให้ให้พ่อใหญ่น้อย ดินเพิ่นงามงามดินดำปื้อปื้อ บัดนี้เฮาไถแล้วลงผ่านสามแล้วก็สิเอาผ่าน ผ่านสับมา เดี๋ยวสิให้ ให้เบิ่งว่าอันผานสับนี่ลักษณะผานสับมันสิเป็นแบบใดยี่สิบหกผาน สองสั้น อืม นั่นนั่นคนหาหนูคนหาหนูเด้เดี๋ยวเพิ่นไปหาหนูนะ ใช้ชีวิตแบบบ้านนอกเด้อพี่น้องเอ้ยเนี่ยบัดนี้ เอาคลิปหน้าพ้อกันใหม่เด้อคือคลิปนี้ก็คือ เออรอรอรอเถอะเบิ่งแต่ว่าสิสิมาเบิ่งว่าเพิ่น ผลงานเพิ่นเพิ่นมาใหญ่เข้าหนูเนี่ย เพิ่นมาใหญ่เข้าหนูมาหยอดเข้าหนูเนี่ย ผลงานเพิ่น ถ้าเบิ่งมื้ออื่นเช้าแต่ว่าสิมา ถ่ายเอาให้ เอฟ ซี ได้เบิ่ง